สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในวันนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน52รายนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขลดลงจากเมื่อวานนะครับโดยในรายละเอียดจะขอเรียนเชิญท่านดร.ทรงยศคำชัยครับท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ให้นำเรียนรายละเอียดให้กับพี่น้องได้รับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์วันนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงนะครับเหลือเพียง52รายแต่ว่าทั้ง52รายนี้ก็มีความสำคัญสูงนะครับเนื่องจากว่ามีความสัมพันธ์กับคลัสเตอร์นะครับของจังหวัดเชียงใหม่ใหญ่ๆถึง3คลัสเตอร์ด้วยกันนะครับโดยรายละเอียดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตามลำดับต่อไปนะครับซึ่งจากในส่วนของสถานการณ์ในกราฟที่แสดงหน้าจอตรงนี้นะครับท่านก็จะเห็นว่าในการระบาดนะครับรอบเดือนเมษายนเนี่ยที่กราฟเพิ่มขึ้นสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของเดือนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนเนี่ยก็จะลดลงต่ำนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกครั้งในรอบเดือนกรกฎาคมทำให้ยอดผู้ติดเชื้อของ ระลอกนี้นะครับสะสมอยู่ที่ 4,678 รายรักษาหายแล้ว 4,181 รายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นเป็น 466 รายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยังสะสมอยู่ที่ 27 รายเท่าเดิมในจำนวนผู้ที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแยกเป็นโรงพยาบาลสนาม 224 รายนะครับโรงพยาบาลรัฐ142 รายโรงพยาบาลเอกชน 99 รายโรงพยาบาลต่างจังหวัด 1 รายนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัว 4 รายถ้าแยกตามกลุ่มสีอาการแล้วก็จะเป็นกลุ่มสีเขียว 350 รายนะครับสีเหลือง 90 ราย สีส้ม 29 รายแล้วก็วันนี้สีแดงเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็น 3 รายด้วยกัน ในการตรวจหาเชื้อ Covid-19 ในกลุ่มผู้สัมผัสและก็กลุ่มผู้เสี่ยงสูงเมื่อวานนี้ตรวจไป 2,233 รายนะครับพบผู้มีผลบวก 52 รายก็เพิ่มขึ้นนะครับคิดเป็นร้อยละ 2.33 ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงก็ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับแต่เราจะพบผู้ติดเชื้อจากการสัมผัส ในชุมชนเพิ่มมากขึ้นนะครับโดย จะเห็นว่าเส้นสีเขียวนะครับมี ตรงท้ายๆนะครับกระดกสูงขึ้นนะครับก็มาจาก3คลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับซึ่งการติดเชื้อในรอบนี้นะครับก็จะเป็นการติดต่อกันเร็วมากนะครับแล้วก็ติดต่อกันในชุมชนด้วยนะครับโดยขณะนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ทำการส่งนะครับ ตัวอย่างสิ่งส่งตรวจนะครับจากผู้ติดเชื้อนะครับเพื่อตรวจหาสายพันธุ์ที่กรุงเทพมหานครอยู่นะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ผลก็จะออกประมาณอีกสัก 2-3 วันแล้วก็จะนำมาเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่นะครับในวันนี้ทั้ง 52 รายเนี่ยแยกเป็น 38 รายที่เป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัดนะครับโดยก็มาจากคลัสเตอร์ใหม่นะครับ2คลัสเตอร์ด้วยกันก็คือคลัสเตอร์ของโรงเรียนศรีจอมทองวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 9 รายนะครับคลัสเตอร์ คนเก็บลำไยนะครับตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 15 รายด้วยกัน ในส่วนคลัสเตอร์เดิมนะครับก็จะมีคลัสเตอร์ของตำบลโป่งแยงแม่ริมนะครับที่เพิ่ม 5 รายแล้วก็ไซต์งานดีแคชลอนนะครับเพิ่ม 2 รายที่เหลือก็จะเป็นการสัมผัสในครอบครัวของผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้นะครับ6 รายด้วยกันแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวน 2 รายนะครับโดยคลัสเตอร์ใหม่นะครับก็จะเป็นคลัสเตอร์ของโรงเรียนศรีจอมทองในอำเภอจอมทองนะครับพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 9 รายนะครับรวมเป็นทั้งหมด 11 รายด้วยกันนะครับเป็นคลัสเตอร์ที่คุณครูกลับไปเยี่ยมบ้านนะครับที่โป่งแยงนะครับแล้วก็รับเชื้อกลับมาแล้วก็มีมาติดต่อไปสู่ภรรยาซึ่งก็เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนศรีจอมทองแล้วก็มีการแพร่กระจายต่อไปยังนักเรียนและก็ผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับในขณะนี้ก็ทางทีม CDCU ของ ทีมควบคุมโรคนะครับของอำเภอแม่จอมทองนะครับก็ได้ลงพื้นที่ในการตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงแล้วก็ทีมของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ลงไป ช่วยในการปฏิบัติการครั้งนี้นะครับส่วนอีกคลัสเตอร์หนึ่งก็ยังอยู่ที่จอมทองเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นคลัสเตอร์การ ผู้ที่มารับจ้างเก็บลำไยนะครับที่ตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองซึ่งก็ยังจากการสอบสวนยังไม่พบว่ามีความเชื่อมโยงกันระหว่าง2คลัสเตอร์นี้นะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่โดยเมื่อวานนี้ที่ผมได้เรียนแจ้งไปว่าเราพบผู้ติดเชื้อจากผู้ที่มารับจ้างเก็บลำไยจำนวน3ท่านนะครับและที่เดินทางกลับ ภูมิลำเนาคือตำบลสบเมยอำเภอ ขออภัยนะครับอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็กลับมาที่จอมทองอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทีมโควิดชุมชนได้สังเกตเห็นว่า มีผู้ที่มีอาการคล้ายไข้หวัดนะครับจำนวนหลายคนก็จึงเกิดความสงสัยได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในส่วนของตำบลนั้นนะครับแล้วก็แจ้งให้เทศบาลตำบลแม่สอยนะครับนำรถมาพาผู้ที่สงสัยไปตรวจสวอปที่โรงพยาบาลจอมทองผลก็พบเชื้อนะครับซึ่งจากการติดตามตรวจกลุ่มเสี่ยงสูงในวันนี้นะครับ พบว่ามีการติดเชื้อเพิ่มนะครับในผู้สัมผัสใกล้ชิดอีก15คน รวมทั้งหมดในคลัสเตอร์นี้ก็เป็น18คนนะครับแล้วก็ยังมีการกระจายเข้าไปสู่ในกลุ่มเด็กนักเรียนนะครับของโรงเรียนบ้าน ลงบัวด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับในขณะที่ ผู้ติดเชื้อ3รายนี้นะครับมีอาการอยู่ แล้วก็รอผลตรวจนะครับก็ยังเดินทางไปเก็บลำไยที่ตำบล อำเภอบ้านโฮ่งนะครับจังหวัดลำพูนอีกด้วยนะครับก็จะจึงทำให้ จุดที่มีความเสี่ยงเนี่ยขยายวงออกไปนะครับ ส่วนคลัสเตอร์เดิมที่ยังพบผู้ติดเชื้ออยู่นะครับก็คือคลัสเตอร์ตำบลโป่งแยงนะครับก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม5รายรวมคลัสเตอร์นี้ผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะครับ117รายแล้วนะครับขณะนี้ในส่วนของโรงพยาบาลสนามโรงเรียนบ้านกองแหะนะครับก็ได้เปิดดำเนินการแล้วรวมมีผู้ที่เข้าพักรักษาอยู่ทั้งหมด28คนด้วยกันนะครับโดยเป็นนักเรียนนะครับ23มีคุณครู4แล้วก็ผู้ปกครองอีก1ท่านที่ช่วยในการดูแลเด็กๆนะครับส่วนเคสที่เป็นผู้ใหญ่รายอื่นๆนะครับซึ่งไม่ได้เป็นผู้ปกครองของเด็กที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม โรงเรียนบ้านกองแหะนะครับรวมทั้งเด็กที่มีอาการกลุ่ม เป็นกลุ่มสีเหลืองนะครับขึ้นไปเนี่ยทางทีมของโรงพยาบาลนครพิงค์ที่ดูแลตรงนั้นอยู่นะครับได้นำลงมารักษาที่โรงพยาบาลข้างล่างนี้แล้วรวมทั้งรักษาที่โรงพยาบาลสนาม จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับในส่วนของคลัสเตอร์อีกคลัสเตอร์หนึ่งที่ยังพบผู้ติดเชื้ออยู่ก็คือคลัสเตอร์ของไซต์งานก่อสร้างแยกศาลเด็กนะครับซึ่งวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม2รายนะครับก็เป็นการตรวจคัดกรองรอบ2ก่อนที่จะครบการกักตัวนะครับวันนี้พบเพิ่มอีก2รายก็จะต้องมีการดำเนินการรักษาต่อไปนะครับ สำหรับผู้ติดเชื้อ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับทั้งหมด14ราย แยกเป็นเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร9รายนะครับสมุทรสาคร3รายและปทุมธานี2ราย ผู้ที่มีผลบวกแล้วก็เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนะครับแล้วก็เดินทางมาขอรับการรักษาในจังหวัดของเรานะครับจึงถ้าเดินทางมาโดยการติดต่อมาอย่างถูกต้องนะครับก็จะทำให้เกิดการ พบผู้สัมผัสจำนวนน้อยนะครับนี่ก็จะเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของการติดเชื้อนะครับในระดับประเทศยัง มีการพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากอยู่นะครับแล้วก็ ในจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่เปิดนะครับแล้วก็มีผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเราจำนวนมากนะครับดังนั้น ในส่วนของหลายๆจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อของ10จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเนี่ยมีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับโดยในวันพรุ่งนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จะทำการพิจารณานะครับปรับเพิ่มพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับเพื่อให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาจากจังหวัดเหล่านั้นนะครับ ดำเนินการในการที่จะต้องกักตัวอย่างเคร่งครัดแล้วก็ตรวจหาเชื้อนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนจังหวัดเชียงใหม่อย่างยิ่งนะครับนี่ก็เป็นมาตรการที่กำลังจะเตรียมยกระดับต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตกใจแล้วก็ตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะข่าวลือข่าวเท็จต่างๆที่ตอนนี้ก็ว่อนในโลกโซเชียลนะครับซึ่งไม่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับมีหลายๆข่าวที่เกรงว่าจะถ้าท่านเชื่อนะครับจะทำให้เกิดความตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านติดตามจะข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ข่าวที่จริงนะครับจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และก็สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะทำให้ทุกท่านได้ทราบความจริงแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับขอเพียงทุกท่านร่วมใจกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคลรักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆงดงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆแล้วก็งดในเรื่องของการรับประทานอาหารร่วมกันในขณะนี้นะครับในระหว่างช่วงนี้ก็จะไม่กลายเป็นหนึ่งในคลัสเตอร์ของ ที่กำลังระบาดในจังหวัดเชียงใหม่เราแล้วเราก็จะผ่านพ้นไปด้วยกันครับ ครับวันนี้ก็สถานการณ์มีเพียงเท่านี้ครับ
ครับผมขออนุญาตนำเรียนพี่น้อง2เรื่องนะครับในเรื่องแรกนะครับสืบเนื่องจากปรากฏกลุ่มคลัสเตอร์นะครับโกดังขนมปังฟาร์มเฮาส์ที่อำเภอสันกำแพงได้มีการ เปิดระบาดนะครับเกิดการแพร่ ของโรค Covid-19 นะครับแล้วก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ทางที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จึงได้สั่งการให้อำเภอนะครับโดยสปก.อำเภอสปก.ตำบลนะครับนำโดยท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและทีมอสม.เนี่ยออกตรวจร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยให้ประสานนะครับกับเจ้าที่นะครับแผนกที่รับส่งขนมปังนะครับของ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทุกแห่งนะครับให้ไปตรวจ swab หรือไปตรวจคัดกรองนะครับเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการรวมทั้งตัวเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานเองนะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในแต่ละสาขานะครับได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีการมอบรายชื่อพนักงานให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับและทางเจ้าที่เนี่ยก็ได้มีการนัดนะครับพนักงานในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในการรับส่งขนมปังเนี่ยไปตรวจคัดกรองนะครับหรือไปตรวจ swab หน้าโรงพยาบาลแต่ละอำเภอเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนให้ทราบถึงมาตรการเชิงรุกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่เราพยายามที่จะป้องกัน ไม่ให้มีการแพร่ระบาดหรือเกิดกลุ่มคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมาอีกอย่างต่อเนื่องครับผม ในเรื่องที่2นะครับทางคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่เนี่ยได้เน้นย้ำนะครับให้แต่ละอำเภอเนี่ย ควบคุมนะครับกำกับมาตรการตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อ ให้มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับทั้งในส่วนของมาตรการส่วนบุคคลนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงนะครับเช่นตลาดสดตลาดนัดสนามกีฬาสนามฟุตบอลนะครับหรือการจัดกิจกรรมที่ไม่เกิน50คนนะครับ โดยเฉพาะการสวมแมสนะครับซึ่งถ้าพบไม่สวมแมสนะครับถ้ามีการตรวจพบนะครับก็จะมีการจับปรับนะครับเป็นต้นนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังเน้นย้ำในการปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อที่ 69 และ 70 นะครับซึ่งเป็นเรื่องของการห้ามจำหน่ายนะครับห้ามดื่มสุราและแอลกอฮอล์ในร้านอาหารและก็บริเวณต่อเนื่องของร้านอาหารนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราเชียงใหม่นะครับ โดยฝ่ายปกครองร่วมกับตำรวจนะครับได้มีการจับกุมเกือบทุกๆวันนะครับและยังพบว่ามีการฝ่าฝืนในบางพื้นที่ครับเช่นเมื่อคืนนี้นะครับที่อำเภอแม่ออนนะครับภายใต้การดำเนินการของท่านว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลนะครับท่านอำเภอแม่ออนได้สั่งการให้ทีมงานฝ่ายปกครองและตำรวจนะครับออกไปตรวจนะครับก็พบว่ามีการทำผิด ตามคำสั่งนะครับที่ร้านสุคุ้มสุภมิตรนะครับ999 ตั้งอยู่เลขที่ 999 หมู่ที่ 6 ตำบลออนเหนืออำเภอแม่ออนนะครับพบว่าเปิดให้บริการและมีลูกค้าให้บริการภายในร้านอาหารนะครับโดยมีการบริโภคสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับโดยในรายละเอียดนั้นนะครับก็ขอเรียนว่าทางเจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มเจ้าของร้าน1ราย นะครับโดยกล่าวหาว่าฝ่าฝืนคำสั่ง คณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่นะครับที่ 69/64 นะครับ แล้วก็มีการยินยอมให้ลูกค้านะครับบริโภคสุราและแอลกอฮอล์นะครับในร้านเกินเวลา 21 นาฬิกานะครับในส่วนของผู้ใช้บริการนะครับเจ้าที่ได้จับกลุ่มจำนวน 17 รายนะครับทั้ง 17 รายเนี่ยกล่าวหาว่าฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ที่ 70/214 นะครับเนื่องจากว่าห้ามผู้ใดบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ร้านอาหารนะครับ และเวรต่อเนื่องตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทั้งนี้ชุดจับกุมนะครับได้ทำชุดจับกุมและนำผู้ต้องหาทั้ง 18 รายนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่ออนนะครับโดยมีการปรับเจ้าของร้านนะครับ 6,000 บาทนะครับ ตามมาตรา 51 แห่งพรบติดต่อ 2558 นะครับส่วนผู้ที่นั่งดื่มนะครับ 17 รายก็ปรับรายละ 2,000 บาทนะครับ ตามมาตรา 51 นะครับแห่งพรบติดต่อ 2558 เช่นกันนะครับดังนั้นก็ขอเรียนว่าทุกมาตรการนะครับที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้กำหนดขึ้นมานะครับเป็นมาตรการที่รัดกุมนะครับและเป็นการป้องกันมิให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับก็จึงขอเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ให้ความร่วมมือนะครับและประชาสัมพันธ์ให้ เกิดในวงกว้างนะครับให้ถือปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกันครับผมสำหรับวันนี้ทุกคนพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านครับที่รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับพบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ